ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ รับเชื้อทั้งบ้าน สุดท้ายก็ไม่รอด ทนายรณรงค์ติดโควิด ทนายรณรงค์ไม่รอด โชว์ผลตรวจติดโควิด สิบเก้า สรุปติดทั้งบ้าน ทนายรณรงค์ไม่รอด โชว์ผลตรวจติดโควิด สิบเก้า สามสิบ มีนาคม หกห้า เฟซบุ๊ก รณรงค์แก้วเพชร ของทนายรณรงค์แก้วเพชร ได้โพสต์เฟซบุ๊กพร้อมโชว์ผลการตรวจโควิดด้วย เอ ที เค ซึ่งขึ้นสองขีดอย่างชัดเจน โดยเจ้าตัวระบุข้อความว่า แฮชแท็ก ทนายรณรงค์ติดเชื้อ ในที่สุดก็ไม่รอด แล้วผมต้องทำยังไงต่อดีละนี่ แต่อาการวันนี้มีแต่น้ำมูก เมื่อวานไข้สูง วันนี้ไข้ลด ระคายคอนิดหน่อย สรุปติดทั้งบ้าน หมอเพื่อนผมนี่เดาแม่นจริงๆ อาการมันใช่ แต่แค่ผลยังไม่ขึ้น ซึ่งโพสต์ดังกล่าว ก็มีผู้ติดตามเข้ามาให้กำลังใจจำนวนมาก ขอบคุณข้อมูลข่าวจากแนวหน้า ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ